วัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวป้ายสกอร์บอร์ดไฟฟ้านะครับ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบแปดคูณสี่สิบ cm การควบคุมสกอร์ต่างๆ จะมีอยู่สองที่นะครับ ที่แรกก็จะอยู่ด้านหลังสกอร์บอร์ด สามารถตั้งเวลาปัจจุบันและปรับสกอร์ได้นะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งก็ใช้มือถือนะครับ โดยสั่งเปลี่ยนผ่านแอปนะครับ โดยการเชื่อมต่อบลูทูธ ส่วนในแอปก็จะมีสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผม จับเวลาและดูเวลาปัจจุบันได้นะครับ สามารถจับเวลาการแข่งขันได้ หรือไม่ก็สามารถสลับแดนได้ด้วยนะครับ สลับแดนคือทีม เอ และทีม บี สลับกันได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตและเริ่มใหม่นะครับผม แล้วก็มีหยุดเวลาด้วยครับ กรณีที่เราหยุดหรือพักครึ่งนะครับผม เราสามารถหยุดเวลาได้ครับผม แล้วก็จะมีปุ่ม ปุ่มบวกนะครับ บวกสกอร์นะครับผม เนี่ยครับ อันนี้คือบวกสกอร์นะครับ บวกสกอร์ทีม เอ นี่คือบวกสกอร์ทีม บี นะครับ โอเค อันนี้ก็ถ้าเป็นลบก็ลบลงนะครับ อันนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งของการแข่งขันนะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งสอง ก็จะมีลูกเล่นนะครับ เปลี่ยนสี สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ จะเป็นสีขาวนะครับ สีเขียว อันนี้คือดับนะครับ หน้าจอ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ สีม่วงนะครับ สีชมพูประมาณนี้ครับ สีขาวครับ สีฟ้าครับผม อันนี้จะเปลี่ยนได้อยู่เจ็ดสีนะครับ ก็จะมีการจับเวลาครับ รีเซ็ต จับเวลาก็จะรีเซ็ตเวลาเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือรีเซ็ตก่อน มันก็จะเริ่มจับนะครับ เป็นนาทีจะเริ่มจับเป็นหนึ่งนาทีขึ้นไปนะครับ บวกบวกขึ้นไปครับ ก็มีการหยุดเวลานะครับ หยุดเวลาตัวดอทที่ตรงนาฬิกาครับ จะเปลี่ยนสี อันนี้หยุดเวลาแล้วนะครับ ถ้ากดอีกครั้งก็จะเป็นสีเหมือนกับสกอร์นะครับ หากใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ใน Facebook ในลิงก์ด้านล่าง